มาใหม่ นี่คือ V-Star YW01 ขาตั้งทีวีล้อเลื่อนมัลติมีเดียจากแดนมังกรสามารถเคลื่อนย้ายไปมาได้สะดวก โครงสร้างทำจากเหล็ก ฐานและชั้นวางทำจากไม้ MDF หนา 15 มิลลิเมตรสามารถปรับระดับความสูงได้ ทำให้คุณสามารถนำไปใช้งานในพื้นที่ต่างๆ ได้ตามต้องการ หลีกเลี่ยงแสงจ้าที่น่ารำคาญหรือเอาชนะการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ที่มีข้อจำกัด ออกแบบให้เป็นไปตามมาตรฐานวีซ่าผลิตจากวัสดุคุณภาพดี V-Star YW01 ขาตั้งทีวีล้อเลื่อนรองรับทีวีที่มีขนาดสูงสุด 65 นิ้วน้ำหนักรวมไม่เกิน 35 กิโลกรัม ประโยชน์ของการติดตั้งจอสูงเหนือพื้นเพื่อมุมมองที่สูงขึ้นรูปลักษณ์ที่ดูเป็นมืออาชีพ ความปลอดภัยที่มากขึ้นสำหรับทีวีของคุณและอื่น ๆ รวมถึงมีความยืดหยุ่นและเป็นอิสระในการเคลื่อนย้าย โดยมีชั้นวางสำหรับแล็ปท็อป เครื่องเล่นบลูเรย์หรืออุปกรณ์ออดิโอวิดีโอ ดังนั้นทีวีและอุปกรณ์ต่างๆ จะพร้อมใช้งานได้ในทุกๆ ที่อย่างรวดเร็วและราบรื่น ที่ด้านหน้ามีแผ่นไม้ MDF ลายไม้ครอบเพื่อไม่ให้เห็นเสาเหล็กสีดำขนาด 40 คูณ 40 มิลลิเมตรจำนวน 2 ต้นซ่อนอยู่ด้านหลัง ทำให้รูปลักษณ์มันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับที่พักอาศัยสำนักงานการต้อนรับห้องเรียนและห้องประชุม และเพื่อวัตถุประสงค์ทางการค้าอื่น ๆ คุณสมบัติเด่นของขาตั้งทีวีรุ่น V-Star YW01 คือมันสามารถติดตั้งจอภาพได้ทั้งแบบแนวตั้งและแนวนอน รองรับทีวีตั้งแต่ขนาด 32-65 นิ้วน้ำหนักไม่เกิน 35 กิโลกรัม ปรับความสูงได้ตั้งแต่ 1,230 ถึง 1,630 มิลลิเมตร ชั้นวางอุปกรณ์ออดิโอวิดีโอขนาด 350 คูณ 250 มิลลิเมตร รับน้ำหนักได้ 5 กิโลกรัม โครงสร้างผลิตจากเหล็กอย่างดีมีความมั่นคงแข็งแรง ล้อล็อกได้ทั้ง 4 ล้อมีความทนทานคล่องตัวรวดเร็วเพื่อการเคลื่อนย้ายที่สะดวกง่ายดาย รองรับรูยึดขาแขวนทีวีตามมาตรฐานวีซ่าตั้งแต่ 200 คูณ 200 ถึง 600 คูณ 400 มิลลิเมตร เยี่ยมชมสินค้าของเราได้ที่เว็บไซต์ www.vrnhd.com